สวัสดีค่ะพบกับช่อง Txnkaxwzz นะคะ วันนี้เราก็จะมาวาดวาดโลโก้ BTS นะคะ แต่ถ้าไม่เหมือนยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Txnkaxwzz ด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วก็ไปดูเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะเราก็จะมา วาดตรงโลโก้ BTS นะคะ เป็น วาดเป็นประมาณว่า เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ วาดเหมือนโลโก้ BTS นะ เออนั่นแหละ เราก็จะวาดให้มือนิ่งที่สุด แต่ถ้า วาดแล้วมันไม่เหมือนยังไงก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เพราะว่ายังไงก็ต้องแก้อยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะ อันนี้แค่ร่างไว้เฉยๆค่ะ เดี๋ยวก็ต้องลงรายละเอียดอีกครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรง ตัวข้างในโลโก้เนาะ อันนี้ถ้าวาดเบี้ยวก็สามารถลบได้หรือ ถ้ายังไม่อยากลบก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องลงรายละเอียดอีกทีเนาะ อันนี้ยังไม่เสร็จเพราะว่าเดี๋ยวต้องลงรายละเอียดอีกที ใครติ่ง BTS หรือว่าใครติ่งวงไหนนะจ๊ะ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยเด้อ อันนี้ลบนะคะ ถ้าใครติ่งวงไหนหรือว่าชอบวงไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเดี๋ยวทำตรงนี้ให้ตรงก่อนนะ มันไม่ตรงจากที่มันเป็นอะไรนะ อ่าพอเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงสีนะคะ เป็นสีดำค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็ลงเป็นสีดำเดี๋ยวปรับกล้องมานะ อ่านี่นะ แล้วก็ลงตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้เห็นไหมเห็นกันไหมไม่ไม่ค่อยจะเห็นใช่ไหมนะ โอเค น่าจะได้แล้วไหมอ่ะ อ่ะ ต่อไปเราก็จะมาเขียนข้างล่างเป็นคำว่า BTS นะคะ เริ่มเลยค่ะ อันนี้เราก็จะมาเขียน เป็นแบบเหมือนตัวหนังสือสองชั้น เดี๋ยวจะลงสีขอบข้างในนะคะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นตัว T เด้อ แล้วก็เป็นตัว T แอบเห็นไหมคะว่าตัวหนังสือมันไม่ค่อยจะเท่ากัน ก็ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรในช่วงกักตัวโควิดนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปมาได้เด้อ แต่ขอร้องอย่าดราม่า เหมือนเดิมสปอนเซอร์ติดต่อมาได้นะจ๊ะ เมื่อกี้ลบนะจ๊ะ สปอนเซอร์ติดต่อมาได้เด้
เออ
อ ต่อไปแล้วก็จะมาลงสีเป็นสีดำเช่นเคยนะคะ อย่างที่บอกเราจะมาลงข้างในนะคะ อ่ะเห็นไหม แอบแอบเหมือนกัน แอบตัว F ตัว B เล็ก ตัว T กลาง ตัว S ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อ่ะ แล้วต่อไปแล้วก็จะมาวาดโลโก้กลมๆนะคะ ก็มันก็ไม่กลมหรอก ก็ถ้าอยากให้เราวาดอะไรต่อนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง สโลว์เข้าไปใกล้ๆเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น ทั้งหมดของโลโก้ BTS ที่เราวาดในวันนี้ถ้าบกพร่องตรงไหน หรือว่าอะไรใครอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า